เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
17:11 น.หัวลำโพงช่วงเย็นประชาชนเลิกงานทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาเทศกาลปีใหม่ต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่เข้มคัดกรองโควิด -19 ก่อนเข้าสถานี 17:27 น.ร้อยเอกธรรมนัสยืนยันไม่ได้สั่งทำปฏิทินที่โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ เผยเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่แอบอ้าง 17:35 น.สรัลรัศมิ์ เจนจาคะเดินทางไปโคราชกราบสักการะย่าโมขอขวัญกำลังใจสู้ศึกเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่พร้อมขอให้ทำงานสำเร็จ ล่าสุด 17:44 น.โอไมครอนพ่นพิษ จังหวัดเพชรบูรณ์ประกาศผ่านเพจ Facebook ยกเลิกคอนเสิร์ต Rock Mountain 2022 เขาค้อที่จะจัดขึ้นในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup